รู้หรือไม่ E-commerce กำลังเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญของธุรกิจในยุค Next Normal เพราะวิกฤตโควิด -19 ทำให้พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไป มาตรการล็อกดาวน์และการเว้นระยะห่างทางสังคมทำให้การซื้อขายสินค้าผ่านทางหน้าร้านปกติทำได้ยากขึ้น ผู้คนจึงหันไปซื้อขายผ่านระบบออนไลน์ทำให้กระแส Digital and E-commerce มาแรงโตสวนกระแสกับเศรษฐกิจโลก ดังนั้น SME ไทยจึงต้องปรับตัวให้ทันกระแส Digital and E-commerce เพื่อสร้างทางรอดให้กับธุรกิจ ปลดล็อกตัวเองจากความกลัว และกล้านำเรือเล็กออกจากฝั่งรุกตลาดโลก ด้วยการปลดล็อกไม่กลัวทางไกล เพราะมีเทคโนโลยีออนไลน์ช่วยให้โลกอยู่แค่ปลายนิ้ว ปลดล็อกไม่กลัวไม่ไหว เพราะมีเทคโนโลยี e-commerce แพลตฟอร์มเป็นตัวช่วย ปลดล็อกไม่กลัวหลงทาง เพราะมีข้อมูลจากสื่อออนไลน์เป็นเข็มทิศธุรกิจ ปลดล็อกไม่กลัวอันตราย ด้วยเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงทางการค้าระหว่างประเทศ ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย หรือ EXIM BANK พร้อมช่วยผู้ประกอบการปลดล็อกอุปสรรค เปิดประตูสู่การค้าต่างประเทศบน e-commerce Exim Thailand Pavilion ตัวช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถขายสินค้าบน e-commerce แพลตฟอร์มระดับโลกได้ฟรี มีทีมงานเป็นพี่เลี้ยงให้คำปรึกษา พร้อมช่วยบริหารร้านค้า และทำการประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย Exim Thailand Pavilion เชื่อมโยงกับเครือข่ายบริษัทจัดจำหน่ายสินค้า และผู้ให้บริการคลังสินค้าพร้อมจัดส่งทั้งในและต่างประเทศ ช่วยยกระดับมาตรฐานสินค้าและบริการของไทยเทียบเท่ามาตรฐานสากลเชื่อมโยงกับซัพพลายเชนของโลก ที่รักหรือ Thailand Export Readiness Assessment and Knowledge Management ระบบบริหารจัดการความรู้และประเมินความพร้อมด้านการส่งออก ซึ่ง EXIM BANK พัฒนาขึ้นเพื่อใช้เป็นเครื่องมือวิเคราะห์จุดอ่อนและจุดแข็งในการทำธุรกิจส่งออกในเชิงลึก รวมทั้งเสนอแนะแนวทางปรับปรุงธุรกิจอย่างมีขั้นตอนให้แก่ผู้ส่งออก โดยเชื่อมโยงข้อมูลกับโครงการส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการส่งออกของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง ระบบ Export Credit Insurance Online หรือ ECI Online ช่องทางให้บริการประกันการส่งออกผ่านแอปพลิเคชันแก่ผู้ส่งออก โดยลูกค้าสามารถเรียกดูรายละเอียดกรมธรรม์และทำรายการต่างๆ ได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบสถานะการขออนุมัติ หรือเปลี่ยนแปลงวงเงินผู้ซื้อ นอกจากนี้ยังมี Exact ศูนย์ความเป็นเลิศด้านการค้าของ EXIM BANK ที่พร้อมอยู่เคียงข้าง สร้างผู้ประกอบการให้เข้มแข็ง โดยการบ่มเพาะต่อยอดและสร้างโอกาส บ่มเพาะความรู้ด้านการส่งออก พร้อมให้คำปรึกษาโดยผู้เชี่ยวชาญ เพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการให้ส่งออกได้อย่างแข็งแรง ต่อยอดธุรกิจส่งออก สร้างผู้ส่งออกรายใหม่และผู้ส่งออกรายเดิม ให้มีความรู้และทักษะในการบริหารจัดการธุรกิจยุค Next Normal สร้างโอกาสด้วยการจัดกิจกรรม อาทิ จับคู่ธุรกิจ ขยายความร่วมมือด้านการค้าและการลงทุนให้แก่ผู้ประกอบการ EXIM BANK พร้อมสร้าง SME เป็นนักรบเศรษฐกิจไทยที่แข่งขันในตลาด E-commerce โลก เพราะ E-commerce วันนี้ไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นทางรอดของธุรกิจยุค Next Normal ปรึกษาปัญหาธุรกิจกับ EXIM BANK โทร 0 2169 9999